เจ้าปู่ศรีสุโธผู้เป็นร่มไทร หลักอิงหัวใจ สถิตในชั่วนิรันดร์กาล ลูกน้ำตาตกเหนื่อยล้าแสนทรมานโพยภัยหลายด้านหุ้มหอมล้อมมาเป็นวง หอมเอาทรงเธอ
ลองเสียงแล้วครับตอนนี้
แฟนเหนือใต้ อีสานออกตกทางชายแฟน
ทีมงานถ่ายทอดสดนะครับเนี่ยทีมงานถ่ายทอดสดของเสียงอีสานนะครับ
ยามย่านบ่ถอย
นี่ก็เป็นทีมงานถ่ายทอดสดนะครับ ทีมงานไลฟ์สดของเสียงอีสานเขานะครับคุณผู้ชม ก็จะมี